เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำหล้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา เรื่อยๆครับ
อันนี้เรามาแทนปะ
ไม่ครับ
อยู่ในรายการเลยก็ปกติเลยเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
54ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เตะครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ แหวนพลอยเล็กเคยต่อยไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เดินเตะครับ
ก็เดินตามสไตล์เราเลยเนาะแล้วค่อยแก้ไขเอาบนเวที ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ผู้มวยภูธรครับ
ออกไปต่อยที่ภูธรมา
ครับ
ไปอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
ช่างต่อยต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้น <coughs> แล้วผลเป็นไง
52.2 ครับ แพ้ครับ
ออกพ่ายแพ้คะแนนมาแล้ววันนี้มาช่างต่อยเหมือนกันวันนี้เราต่อยที่เวท120เมื่อเช้าสอบหนักเกินอยู่เท่าไหร่
2.6ครับ
2.6 แล้วเมื่อกี้ไปวิ่งมาแล้วแล้วไปทดสอบสอบมายังทดสอบยัง
สอบครับ
เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ออกมาผ่านแล้วก็คือมันต่อรอช่างจริงแล้วตอนนี้ ร่าง
ช่างจริงแล้วครับ
ออกช่างจริงให้ผ่านแล้วใช่ไหมร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรื่องวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดในเมืองกรุงเลยเคยต่อยในกรุงเทพนี่กี่ไฟต์
ครับ ไฟแรกครับ
นี่ไฟต์แรกเลยเหรอตื่นเต้นไหม
ไม่อะไรครับ
ไม่ อันนี้เวทีมาตรฐานเลยนะ
ครับ
ความใฝ่ฝันอยากจะมาต่อยที่นี่มีบ้างไหม
มีครับ
นี่แหละไฟต์แรกเลยใช่ป่ะแล้ววันนี้จะมีแฟนแบบเซียนมวยด้วย ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีนะเกิดจะได้ทิปกลับบ้านเยอะๆ <laughs> ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
52นี่ครับ
ว่าเป็นกิโลอะโล2 โล 3 โลเงี้ยเราคุมมากี่กิโล
ประมาณ32ครับ 23
2-3 โลได้เราต่อยมวยไทยมารวมๆหมดเลยกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
32ไฟครับ
เราคนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
นะครับ ขอฝากชาวเพชรบูรณ์ให้กำลังใจเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำหล้าด้วยนะครับ
ไฟต์นี้เต็มที่พร้อมมาแจ้งเกิดในเมืองกรุงนะวันนี้โอเควันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ